เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปสำรวจกระชายนะครับ จะมาทำน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะครับ ผมก็จะมาสำรวจที่แรกนะครับ ก็คือตลาดสดนะครับ ผมก็เจอกระชายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองถามแม่ค้าดูว่ากิโลเท่าไหร่ กระชายกิโลเท่าไหร่ครับ
กระชายโลเท่าไหร่จ้ะ70 บาท
70 บาทนะฮะอ๋อแล้วนี่ถุงนี่เท่าไหร่ฮะ
20 บาท
20 บาท โอเค อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นกระชายที่ปลอดสารพิษนะฮะ แต่เวลาเราเลือกกระชายเนี่ยเราก็ควรที่จะเนี่ยฮะที่เขามีปล้องๆอย่างเงี้ยนะสารอาหารก็จะเยอะนะครับ ถุงละ20 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปสัก2ถุงนะครับ ผมแวะมาดูที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เจอกระชายนะครับนี่ฮะ เขาแพ็คอย่างดีเลยนะครับ ของขึ้นห้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็อย่างนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดดูดีฮะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ200 กรัม 27 บาท ก็ตกกิโลนะ135 บาทนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่ปลอดสารหรือว่าออร์แกนิกนะครับ ที่หนึ่งที่ผมมาสำรวจก็คือเลมอนฟาร์มนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่ากระชายจะราคาประมาณสักเท่าไหร่หรือว่าจะมีไหมครับ อันนี้ผมเจอแล้วฮะที่เลมอนฟาร์มมีกระชายนะครับ เป็นกระชายออร์แกนิกด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูราคาเขาสักนิดนึงนะครับ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ 200 กรัมนะฮะ40 บาท นะครับ แต่ที่ถุงเนี่ยเขียนไว้ 400 กรัมไม่ใช่ฮะ ดูน้ำหนักแล้วน่าจะ 200 กรัมนะฮะ ซึ่งเราคำนวณราคาออกมาแล้วนะครับ 200 กรัม 40 บาทนี่ก็ตกกิโลละ 200 บาทนะครับสำหรับกระชายออร์แกนิกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำเป็นออร์แกนิกนะครับ แมคโครฟู้ดนะฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกระชายข้างในกันว่าจะมีแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ผมเจอกระชายแล้วครับที่แมคโครฟู้ดเนี่ยฮะ ดูราคานะครับ เขาบอกกระชายหัวเนี่ย1 กิโล59 บาท โอ้ ที่แมคโครนี่ ถูกสุดเลยนะครับ 59 บาท ส่วนอันนี้ถุงนึงเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้ำหนักเท่าไหร่ก็บอกต้องไปชั่งก่อนนะครับ แต่ผมดูสภาพโดยรวมแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 3 ขีดนิดๆนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 19 บาท 50 สตางค์ฮะ จากแมคโครนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบิ๊กซีสิฮะว่าจะมีกระชายไหมครับ ลองไปสำรวจกันดูนะครับ ผมก็เจอกระชายนะครับที่บิ๊กซีเขาจะวางข้างๆอยู่กับขิงนะฮะ โอ้อันนี้เขาแพ็คเล็กมากเลยนะครับ แพ็คหนึ่งเขาบอกว่า 80 กรัม ไม่ใช่ออร์แกนิกนะครับ แต่ส่วนราคาเนี่ย เขาไม่ได้แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยว เอาเลือกแพ็คสวยๆหน่อยครับ รู้สึกว่าตรงนี้มันเริ่มเน่าๆแล้วฮะแพ็คนี้จะสวยกว่า เดี๋ยวลองไปให้เขายิงราคาดูนะครับว่าเท่าไหร่ ผมไปจ่ายตังค์มานะครับ ที่บิ๊กซีกระชายหัว 80 กรัม 25 บาทนะครับ โอ้ อย่างนี้กิโลหนึ่งก็ 312 บาทเลยนะครับ โอ้อันนี้แพงสุดเลยนะครับ แต่ก็แบ่งเป็นแพ็คเล็กๆนะฮะเขาคงคิดค่าแพ็คกันนะครับ ถ้าเผื่อจะซื้อเยอะๆ ที่นี่คงไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะเขาแบ่งขายเป็นแพ็คเล็กๆนะครับ ผมก็ได้พามาสำรวจกระชายทั้ง 4 แหล่งนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับในการเลือกหากระชายมาทำน้ำสกัดเย็นกันนะครับ กระชายเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยมนะครับ ทุกคนเนี่ยควรหามารับประทานครับ เดี๋ยวผมจะทยอยนำสูตรกระชายออกมาเรื่อยๆนะครับ ว่ากระชายเนี่ย เขาช่วยป้องกันและบรรเทาอาการของโรคอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้หวังว่าคงได้ข้อมูลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ